สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ <coughs> ไพ่นี้สับให้เรียบร้อยนะ อธิษฐานให้เราด้วย อันนี้ก็ให้พิจิกอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ลองอธิษฐานดูในขณะที่เลือกไพ่นี้แหละค่ะ อีก3ใบ เรามาดูกันสิว่า จะได้เศียรปู่เป็นเศียรอะไรกัน โห ทำไมชาวพิจิกที่โชคดีขนาดนี้เนี่ย มาดูไพ่ใบกลางของชาวพิจิกนี่มาแล้วเบอร์7นะคะ เศียรพระแม่อุมาเทวีนะคะ เป็นพระมารดาของโลก <coughs> ขอโทษนะคะอาจารย์แบบจะไอตลอดเลย <coughs> ต้องกระแอมกระแอมนะ ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ใบนี้36เป็นเศียรของพระอินทร์นะ พระอินทร์ที่ท่านมีช้างเอราวัณเป็นพาหนะนะคะ <coughs> แล้วก็นี้เป็นเศียรกุมารผู้ชายนะ นี่เศียรพระแม่ลักษมีมาตากับเศียรพระพิฆเนศ โอ้เศียรของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนกุมภาพันธ์นี่ดีจริงๆนะ เอาเป็นว่าขอพูดเรื่องงานก่อนแล้วกันนะคะ ชาวพิจิกนะคะ เรื่องงานคุณจะดีมากเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้งาน หรือว่าตกงานมานานมาก ก็มีโอกาสที่จะได้งานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ก็มีแนวโน้มที่ว่า อาชีพหน้าที่การงานของคุณที่ทำอยู่อ่ะ มันจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนรู้จัก ได้เพื่อนร่วมงานดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั้นๆน่ะ แล้วก็จะได้เงินเยอะมากด้วย เพราะเคยบอกแล้วงานกับเงินเป็นของคู่กันใช่ไหมมันเป็นปัจจัยแปรผันนะงานดีเงินก็ดีอะไรประมาณนี้ ชีวิตมีความสุขคิดบวกเงินมันก็เข้านะคะ คราวนี้มันอาจจะเป็น โชคของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้ว เพราะว่า ไพ่สรุปอ่ะก็ยังเป็นเศียร พระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศอ่ะ นะคะ คุณจะมีโชคอ่ะ มีโชคมีลาภจากงานนะคะ นะ แล้วก็ มีโชคใหญ่ ที่มีโอกาสรับทรัพย์ในดวงชะตานี้นะคะ ในดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคเป็นก้อนก้อนใหญ่ๆอาจจะเป็นมรดกก็ได้นะ อาจจะเป็นเงินที่เป็นมรดกที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ไว้ นะคะ หรือว่า เป็นโชคลาภเป็นเงินที่ผู้ใหญ่ให้เป็นของกำนัลอย่างเช่นอะไรได้บ้าง สมมุติว่ามีลูกคลอดลูก พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะให้เงินเป็นของขวัญคุณอย่างเงี้ยหรืออาจจะให้ทองก็ได้ให้เงินให้ทองให้ของรางวัลของถูกใจกับคุณน่ะในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเขาก็อยากสมนาคุณให้กับเราอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะแล้วก็2คือโชคลาภจากงานนะคะ3คือโชคลาภแบบฟุกๆโชคลาภจากการเสี่ยงทั้งหมดทั้งมวลที่คุณถนัดนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนแล้วประสบความสำเร็จด้วยนะโหอันนี้ซุปเปอร์เฮงบอกได้เลยโชคดีสุดๆเลยนะคะในบรรดาจากหลายๆทุกราศีเลยไพ่สรุปดีมากนะ เด็กจะให้โชค นะอันนี้อาจารย์บอกเลยว่าเด็กจะให้โชคนะ เด็กจะให้โชคให้ลาภ ให้ความสบายกับคุณนะคะ นะ ใครที่ไม่มีลูกทีนี้พิจิกอาจจะมีลูกก็ได้ <laughs> เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นวาเลนไทน์ด้วยเดือนแห่งความรักอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะเทวดาน้อยอาจจะมาเกิดแล้วก็ให้โชคคุณในเกือบทุกๆด้านด้วยนะ ในทุกๆด้านเลยนะคะ อย่างเช่นบางคนอยากเปลี่ยนรถใหม่อะ อยู่ดีอยากเปลี่ยนรถก็มีคนเอารถมาให้อยู่ดีก็อาจจะมีคนเอาเงินมาให้ อย่างเงี้ยเงินมันมาจากทิศทางไหนก็ไม่รู้ได้สร้างบ้านเสร็จ ได้เปลี่ยนรถใหม่ได้บ้านใหม่ได้อะไรใหม่ๆได้ลูกเพิ่มหรือบางคนไม่มีลูกก็จะได้ลูกขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นการกำเนิด อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นมากอย่างบางคนนี่หน้ามือแบบหลังมือเป็นหน้ามือเลยอะนะคะเปลี่ยนชีวิตเลยนะในไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ เขาเรียกว่าชะตามันพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีนะคะในไพ่5ใบนี้นะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมีฐานะทางการเงินดีขึ้นแล้วก็มีความอบอุ่นในครอบครัวมากขึ้นถือว่า ไพ่เศียร108ทั้ง5ใบนี้ออกมาแบบชุดนี้ดีมากเลยอะดีทุกอย่างเลยนะคะแล้วเรื่องงานก็ดีด้วยอะงานก็ดี นะงานก็จะลุล่วงประสบความสำเร็จนะคะถ้าใครอยู่ที่แถวสมุทรปราการไปขอพรกับพ่อเอราวัณเลย นะคะเพราะว่าคุณได้เศียรพระอินทร์ นะก็ แล้วคุณก็ยังได้เศียรพระพิฆเนศอีกมันจะอะไรปานนั้นนะคะ ใครอยู่แถวนั้นหรือว่าอยู่กรุงเทพปริมณฑลนะคะให้ขอพรกับท่านพ่อเอราวัณ นะคะ นะท่านพ่อเอราวัณเรื่องงานประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าบางทีคืออาจารย์ก็นับถือองค์พ่อเอราวัณนะ ขอท่านนะ ได้ตลอดได้ทุกครั้งนะคะแล้วก็ขอพรพ่อพิฆเนศด้วยอย่าลืมสวดทุกคืนนับจากที่ดูคลิปของอาจารย์นี่นะคะให้พยายามนะ สวดพระนามของพ่อพิฆเนศ สวดขอพรขอความสำเร็จเพราะว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมแล้วเนี่ยความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมเงินอยู่แค่เอื้อมเลย เงินอยู่แค่เอื้อมคุณสวดขอพรพระแม่ลักษมีกับพ่อพิฆเนศซะ นะคะแล้วท่านแม่จะได้ประทานพรให้คุณเยอะๆให้เงินเยอะๆ <coughs> นะคะเพราะว่าดูแล้วในไพ่5ใบนี้ราบรื่นหมดเลยถ้าใครอยู่ใกล้พ่อเอราวัณก็ไปขอพ่อเอราวัณได้ นะคะ <coughs> มีเรื่องที่มันไม่โอเคอยู่เรื่องเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ให้ระวังเพื่อนร่วมงานแค่นั้นเอง ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะระวังคนที่แบบ เขาเรียกอะไรนะศัตรูเก่า ให้ระวังสองสิ่งคือเพื่อนร่วมงานศัตรูเก่าแค่นั้นนะคะที่อาจจะมีประเด็นกับเราทำให้เราปวดเศียรเวียนเกล้าปวดหัวนิดหน่อยแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะก็จะทำให้ เรามีปัญหาบ้างแต่ว่า มันก็แค่อุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะก็อยากเตือนไว้แค่นิดเดียวจริงๆไม่อยากพูดถึงนะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาบอกว่าอุ้ยทำไมมันดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีทุกอย่างมันมีอุปสรรคในหน้าที่การงานอยู่แล้วนะคะแต่ไม่เยอะ นะเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณต้องกอบโกยนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีระยะเวลาประมาณ2เดือนนะ ไม่เกิน3เดือนในความโชคดีนี้ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคนะ ก็ ลองดูนะคะเพราะว่าไพ่เนี้ยเรื่องเงินโดดเด่นมากเลยเรื่องงานเรื่องเงินในชุดนี้โดดเด่นมากนะคะส่วนเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะคะจากดูจากไพ่นี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะหมายถึงว่าคนที่เคยอกหักมาแล้วคนที่เคยเลิกลากับแฟนมาแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมีความรักครั้งใหม่นะคะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีครอบครัวเจอคนถูกใจแล้วก็ สร้างครอบครัวขึ้นมาได้คนที่มีครอบครัวแล้วอยากจะมีบุตรเนี่ยอยากจะได้ลูกได้แน่นอนเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเศียรกุมารผู้ชายอันนี้ก็เป็นเศียรองค์อิน นะคะแล้วใบนี้ก็เป็นเศียรพ่อพิฆเนศโอ้ยอะไรที่หวังพิจิกดีมากประสบความสำเร็จแน่นอน แน่นอนเลยนะคะนะเพราะว่าจริงๆบางคนที่ไม่มีลูกเนี่ยเขาก็ให้ขอกับองค์อินก็มี นะ ก็มีเหมือนกันนะคะ นะ ก็ พิจิกดีหมดเลยเรื่องงานเรื่องเงินนะแล้วก็ เรื่องท่องเที่ยวนะ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวพบคนถูกใจได้พบปะผู้คนเยอะนะคะ นอกนั้นคือดีหมดไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วคือดีทุกด้านเลยนะคะเรื่องสุขภาพก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ยกเว้นคนที่มีโรคเก่าก็ให้ระวังโรคกำเริบนะคะนิดนึงแล้วก็ ให้ระวังเกี่ยวกับพวกระบบเลือดเส้นเลือดนะแล้วก็ภูมิแพ้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะให้เฝ้าระวังไว้เรื่องความดันแต่คนไหนที่เป็นมาแล้วก็ดูแลรักษาร่างกายดีๆนะคะแต่ดูแล้วนะถ้าโรคเก่ากำเริบเกิดขึ้นนะคุณก็หาย เพราะว่าคุณได้เศียรพ่อพิฆเนศนะคะอุปสรรคที่มีทุกอย่างเลยก็คือมันจะค่อยๆจางหายไปศัตรูก็แพ้ภัยตัวเองไปแล้วก็พวกโรคภัยไข้เจ็บบางทีมันเป็นกรรมของเราเป็นวิบากกรรมเนาะเราต้องได้รับแล้วแต่ว่าอาจจะได้รับแบบ ไม่หนักหน่วงอะเป็นแป๊บเดียวอะไรนิดเดียวแล้วก็ค่อยๆจางหายไปนะคะรักษาตัวแล้วค่อยๆดีขึ้น ได้ยาดีได้หมอดีอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกมีโชค มีโชคในหลายๆด้านเลยนะคะนะ เอาเป็นว่า ไปขอพรที่อาจารย์บอกก็แล้วกัน นะคะแล้วก็สวดมนต์ แบบที่บอกไปเพื่อที่จะให้หนุนดวงบางคนบอกโอ๊ยสวดมนต์ไปแล้วเมื่อไหร่เงินมันจะเข้ามันไม่คือเราดูไพ่อย่างเดียวมันดวงดีจริงแต่เราก็อย่างงอมืองอเท้าไงดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ไปทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะแต่ถามว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วมันจะได้อะไร การสวดมนต์เป็นการกลับดวงได้ชนิดหนึ่งด้วยนะ อย่าง บท มหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูแบบนี้คุณสวดไปเลย นี่คุณยิ่งดวงดีนะคุณยิ่งสวดมันก็ยิ่งเสริมดวงเสริมบารมีเราทำให้เราแบบหน้าตาผ่องใส หน้าเราไบรท์ขึ้นขาวขึ้นแล้วก็แบบมีแสงแห่งบุญออกมาเยอะ ทำอะไรมันก็จะประสบความสำเร็จนะ และยิ่งคุณสวดบทมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูอาจารย์เชื่อเลยว่ามันพลิกชีวิตจริงๆนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยคุณดวงดีอยู่แล้วเนี่ยไพ่ดีดีหมดเลย นะ มันก็จะยิ่งไปเสริมดวงเรา นะให้มันดีขึ้นอย่างคนที่แบบว่าอยากจะสร้างอาชีพใหม่นะดูจากไพ่5ใบเนี้ยก็สร้างได้ทำอาชีพอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับแม่ เนี่ยถ้าพิจิกอยากทำอ่ะ อยากเปิดธุรกิจใหม่ทำอะไรเงี้ย นะคะเปิดธุรกิจอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับแม่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวของใช้ของแม่และเด็กทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับเด็กอ่ะเกี่ยวกับแม่แล้วก็รวยเลยมีโอกาสที่จะรวยแล้วรวยมากด้วยนะคะถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับตรงนี้เนาะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้จริงๆนะ มันโอเคเลยนะเนี่ย แล้วคุณก็สวดมนต์เสริมทำอะไรเสริมแบบที่อาจารย์บอกไปนะมันประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาดีมากในเดือนเนี้ย นะคะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเตือนแล้วนะเพราะว่าไพ่มันดีมากนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะคะก็ติดต่อน้องแอดมินมานะเพราะว่าอันเนี้ยไพ่ทั้ง5ใบนี้มันเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่ได้เอาดวงของใครมาดูเพราะฉะนั้น คนที่ฟังคลิปเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเฮ้ยทำไมดวงเรามันไม่ดีเลยเหมือนที่ไพ่บอกนะเพราะว่าคนเราเกิดมาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ นะแต่ว่าอันนี้ดูรวมๆนะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องแอดมินมานะคะถ้า บุญสัมพันธ์กันอาจารย์ก็ดูให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ นอกนั้นเนี่ยเฮงๆอยู่แล้วที่เหลือก็ทำบุญอะไรก็ได้นะคะเน้นนิดนึงก็แล้วกันนะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าละกัน นะเพื่อจะเสริมดวงของเรานะทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้าเด็กตาบอดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะเพื่อเป็นบุญอุดหนุนให้เรา มีบุญบารมีเพิ่มมากขึ้นนะคะนี่ก็ให้ทำแก้เคล็ดเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เสี่ยงโชค ก็ลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงอะไรที่มันเป็นใกล้ๆตัวเราอะนะคะแล้วก็คุณก็จะได้โชคลาภอันนั้นมานะคะเอาละค่ะอาจารย์ก็ขอจบคลิปของคุณไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนถัดไปนะคะยังไงชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะขอบคุณค่ะ